ป้อมคฤหาสน์ฮูหยานของหัวหน้า อะไรนะ นี่เป็นเรื่องจริงงั้นหรอ หยกวิญญาณเอาวิ่ง ดินแดนลับแห่งมรดก การทดสอบครั้งที่สาม นายพลดวงวิญญาณดาราเอาวิ่ง และสัตว์ร้ายที่แข็งแกร่งระดับพระเจ้า มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนายจริงๆ ฉันไม่ได้คาดหวังว่านายซึ่งเป็นผู้เยาว์จากตระกูลหูหยาน จะมีโอกาสแอบเข้าไปในอาณาจักรแห่งมรดก ได้รับประสบการณ์อันเป็นความลับของเผ่าเงือก ฮ่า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  ฮึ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 ถูกต้องครับปู่ ผมคิดว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ ผมคิดว่าเหมือนมรดกในตระกูลของเรา อาณาจักรลับภายในหยกมุกวิญญาณหรอ นั่นคล้ายกับของเงือกหรือเปล่า แม้ว่าฉันจะไม่มีประสบการณ์นี้ แต่จากสิ่งที่ฉันได้ยินจากพี่ชายที่เข้าร่วมในรอบที่แล้ว ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับอาณาจักรลับสามระดับบางประเภท แล้วปู่คิดอย่างไรกับภาพและข้อมูลที่ผมเห็นในตอนท้าย ภาพเหล่านั้นเป็นจริงอย่างยิ่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผม แต่ แต่หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีกระแสของสัตว์ร้ายอยู่ในถิ่นทุรกันดารทางตอนใต้ของเมืองหยงอันจะถูกทำลาย นั้นคล้ายกับสัตว์ร้ายและบุคคลระดับศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคยพบเจอในดินแดนแห่งความลับ พลังแห่งอาณาจักรลับนั้นลึกลับและน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง บางทีนั้นอาจเป็นภาพแห่งอนาคต เนื่องจากข้อมูลที่นายเห็นไม่ได้ระบุเวลาที่แน่นอน มาตรวจสอบเกี่ยวกับกระแสของสัตว์ร้ายในป่าทางตอนใต้และเมืองหยงอันก่อน อย่างน้อยเราก็รู้ที่ตั้ง ถ้ามันเป็นเรื่องจริง คุณปู่เราควรจะจัดการอย่างไร หลานซิง นายต้องจำไว้ว่าตระกูลหูหยานนั้นเป็นของราชบริพารของจักรวรรดิเสมอ ไม่ว่าเมื่อใดหรือที่ไหน ในอดีตบรรพบุรุษของตระกูลหูหยานติดตามจักรพรรดิไทซู เพื่อพิชิตที่ทวีปตะวันออก สร้างอำนาจการปกครองของโลก ตอนนี้จักรวรรดิถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนแล้ว เราไม่สนใจเกี่ยวกับสงครามภายในของพวกเขา แต่หากศัตรูภายนอกโจมตี ตระกูลหูหยานของฉันจะไม่ยอมให้ผู้คนในจักรวรรดิถูกสังหารโดยศัตรูของฉัน และเราไม่สามารถทนต่อดินแดนของจักรวรรดิที่กลายเป็นโลกที่ไหม้เกรียมได้ แม้ว่าศัตรูภายนอกจะเป็นเหมือนสัตว์ร้ายซึ่งเป็นศัตรูร่วมกันของเผ่าพันธุ์มนุษย์ แต่เมืองโดเมนระดับล่างเหมือนจะสนใจที่จะรวมตัวกับมีหลุนเพื่อกำหนดเป้าหมายไปที่เทียนตู ฮ่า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 นายยังไม่เข้าใจ เป็นเวลาหลายร้อยปีที่ตระกูลหูหยานของเราซุ่มซ่อนอยู่ในดินแดนที่แห้งแล้งนี้ไปทางทิศเหนือ เพียงแค่รอใครสักคนที่สามารถสืบทอดเจตจำนงของจักรพรรดิไทซู ใครสักคนที่จะฟื้นฟูจักรวรรดิและสายเลือดของจักรวรรดิ และในอาณาจักรโดเมนระดับล่างเป็นเพียงกองกำลังที่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลหูหยานของเรา ไม่มีอะไรมากไปกว่าของขวัญที่จะมอบให้จักรพรรดิในอนาคต ไม่ช้าก็เร็ว พวกเขาจะถูกรวมเข้าไว้ในแผนที่ของจักรวรรดิในที่รวมตัวใหม่ หืม เข้าใจแล้วครับ เอาละ มาพูดถึงมันเมื่อนายกลับมาถึงแล้ว ฉันจะบอกยายคนที่เก้าของนายเกี่ยวกับข่าวการปรากฏตัวของหอกปราบมังกรและนายพลสตาโซอัลบิง โอเค ฝากความนับถือคุณป้าด้วย ผมได้รับมรดกระดับพระเจ้ามา เมื่อผมกลับไป ผมจะจัดส่งให้เธอด้วยตัวเอง มั่นใจได้เลย ฉันจะไม่ลืมที่จะให้รางวัลนายนะเด็กน้อย ขอบคุณครับปู่ เฮ้อ หืม เกิดอะไรขึ้น นายน้อย นายน้อย โปรดอย่ากังวล พวกทาสอย่างเราไม่เข้าใจอะไรเลย ถูกต้อง ถูกต้อง ทาสไม่เข้าใจภาษาของเถียนตู ไม่ ไม่เข้าใจอะไรเลยอย่างแท้จริง ฮ่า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  ไม่ต้องกลัว นายน้อยคนนี้เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจมาก เธอสองคนเชื่อฟังมาก แล้วฉันจะฆ่าเธอได้อย่างไง ในเมื่อเธอมาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของฉัน อ่า ไม่นะ นายน้อย น่ารังเกียจ ป้อมหูหยานที่ใต้ดินของภูเขาไฟ เจ้าสองคนรอฉันอยู่ที่นี่ ได้ครับนายท่าน ฮูหยานกงมาทักทายผู้อาวุโสคนที่เก้าแล้ว โห เป็นน้องชายใช่ไหม ทำไมนายดูแก่กว่าวัยจัง ฮูหยานเหวยไม่ทราบอายุของเธอ เธออยู่ในระดับที่เจ็ดของระดับศักดิ์สิทธิ์ โฮสต์ปัจจุบันของนายพลดวงดาราวิญญาณนาจา อ่า ร่างกายของมนุษย์ของฉันอยู่ในขั้นสวรรค์เท่านั้น โดยมีอายุได้ไม่เกินร้อยปี โดยธรรมชาติแล้วฉันจะมีอายุตามกาลเวลา ฉันสงสัยว่าพี่สาวมีความก้าวหน้าในการฝ่าฟันคอขวดไปสู่ระดับที่แปดของระดับศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร ฉันดูดซับพลังจากลาวามาหลายปี แต่ฉันแทบจะไม่สามารถรักษาเสถียรภาพ เพื่อการฝึกฝนของฉันได้ และฉันต้องการก้าวไปสู่ระดับต่อไปก่อนที่อายุขัยของฉันจะหมดลง ฉันไม่คิดว่าจะมีความหวังมากนัก เอาละ หลานชายตัวน้อยของฉันฮูหยานซิงได้พบมรดกตกทอดระดับพระเจ้าในตำนานแล้ว บางทีมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้ ฉันหวังว่านะ ฉันจะลองดูก็ได้ แต่เป็นการดีกว่าที่จะเตรียมพร้อมในการเลือกผู้สมัครคนต่อไปสำหรับโฮสต์ของนาจาล่วงหน้า พี่สาว นี่ ตระกูลหูหยานอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ แม้ว่าอายุขัยของร่างกายใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว ด้วยพลังของหยกวิญญาณ ฉันก็สามารถดูแลตัวเองได้ ฉันยังคงอยู่ในโลกนี้ได้สักพัก และขออวยพรให้โฮสต์ของนาจาคนต่อไปได้เติบโตไปสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ต่อไป อาณาจักรแห่งความลับของดินแดนแห่งความลับ อย่างไรก็ตาม ฮูหยานซิงได้นำอาวุธของเธอมาจากการเดินทางของเขาเพื่อค้นหาวัตถุดิบระดับโบราณระดับพระเจ้า เอ๊ะ หอกปราบมังกร เอ๊ะ เขาพบสิ่งนั้นที่ไหน เหิม ในเมืองทะเลทรายหยกวิญญาณเงือกเปิดอาณาจักรแห่งมรดกลับ นายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิง เหิม นายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิง เจอ host คนต่อไปแล้วงั้นหรอ ผู้ชายที่แข็งแกร่งคนนั้นในที่สุดก็มีผู้สืบทอด พี่หลานอ่าว ขอโทษนะ ไม่เป็นไร ฉันไม่ตำหนิเธอ ทุกอย่างเป็นกรรม ลุงและน้องชายของเธอเหล่านั้นต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน ตอนนี้ฉันจะจ่ายให้เธอด้วยชีวิตของฉัน หลานเว่ย ฉันแค่ขอให้เธอสัญญาบางอย่างกับฉัน ได้โปรด ได้โปรด ทำสิ่งนี้ให้ฉันด้วย พี่หลานอ่าว ตอนนี้เอาบิงอยู่ในเมืองทะเลทรายใช่ไหม อ่า ใช่ เปิด ฟุบ พี่เก้า พี่สาวเก้า เธอกำลังทำอะไรอยู่ ดวงดาราวิญญาณ สร้าง นายพลดวงดาราวิญญาณนาจา แต่อิงมันอ่านเป็นเนจานะครับผม ผมก็เลยใส่นาจา พี่เก้า ทำไมเธอถึงทำเช่นนี้ ด้วยการใช้นายพลดวงดาราวิญญาณนาจา จะไม่ทำให้การใช้อายุงาน จะไม่ทำให้การใช้อายุการใช้งานของเธอลดลงเร็วขึ้นงั้นหรอ ไม่ว่าอะไรก็ตาม ฉันก็ต้องไปที่นั่น ล้อไฟ ฉันอยากเห็นกับตาตัวเองถึง host ปัจจุบันของเอาบิง ฟุบ <laughs> สตาร์เกอร์สวรรค์คืออะไร นายพลดวงดาราวิญญาณมีต้นกำเนิดมาจากอะไร ตราบใดที่เครื่องจักรสังหารตัวใหญ่ของพ่อฉันยังอยู่ที่นั่น พวกมันก็เป็นแค่ไก่และสุนัข ฮ่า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  สตาร์โซลูชั่นสลาย ฟุบ ขอขอบคุณท่านศักดิ์สิทธิ์สำหรับความช่วยเหลือของท่านตอนนี้ เอาละเอาละ ไม่จำเป็นต้องสุภาพขนาดนั้น ให้เรียกฉันว่าซ่งก็พอ ยื่นมือมา ว่าไงนะ นายท่านซ่ง ติง ระบบตรวจพบโฮสต์ของเอาบิงแล้ว ระบบตรวจพบโฮสต์ของเอาบิงแล้ว กำลังคัดลอกข้อมูล เสร็จสิ้น เริ่มการคัดลอกนายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิง ขอบคุณท่านซ่งที่ช่วยชีวิตผมในเรื่องนี้ หากคุณมีปัญหาใดๆในอนาคต หลานคุณจะพยายามทำให้ดีที่สุดสำหรับท่านซ่ง การคัดลอกนายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิงเสร็จสมบูรณ์ ฮิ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 ยินดี ยินดี เอ๊ะ การปรากฏตัวนั่นคือจิตสำนึกที่พ่อของฉันทิ้งไว้ปรากฏอีกครั้ง หืม เอาบิงอยู่ในมือของฉันแล้ว เหวินจงอยู่ตรงหน้าฉัน ฉันจะพลาดโอกาสนี้ได้เช่นไร อย่างไรก็ตาม ถุงมือเปิดนิ้วนี้ทำให้ฉันหัวเสีย ฉันจำเป็นต้องหาวิธีที่จะที่จะสัมผัสผิวหนังของเธอโดยตรง อ่า ถึงเวลาแล้ว ไปทดสอบทักษะการแสดงของฉัน ที่ฉันสะสมมาตลอด หกสิบ ปีอีกแล้ว ฉันขอโทษผู้อาวุโสสีกง ฉันยืมตัวตนของคุณอีกครั้ง ฉันไม่ได้พยายามที่จะใช้ประโยชน์จากคุณ ทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ในการกอบกู้ทวีปตะวันออก ใช่ ทั้งหมดนี้มีไว้เพื่อกอบกู้ทวีปตะวันออก การส่งผ่านจิตสำนึก เมียว พ่อ นี่เป็นท่าน นี่คือพ่อจริงๆหรอ เธอคิดถูกแล้วเมียว เป็นพ่อของเธอจริงๆ ขออภัยด้วยผู้อาวุโสซีกง ทั้งหมดนี้เพื่อประโยชน์ของทวีปตะวันออก พ่อ ฉันคิดว่า ฉันคิดว่าวิญญาณของพ่อจะหายไปแล้ว พ่อสามารถปรากฏตัวนอกอาณาจักรลับเช่นนี้ได้ด้วยหรอ อืม ฉันไม่มีทางเลือกนอกจาก แท้จริงแล้วการปรากฏตัวนอกอาณาจักรลับจะกลืนกินวิญญาณที่เหลืออยู่ของพ่อนี้อย่างมหาศาล ถ้ามันกินมากเกินไป พ่ออาจจะจางหายไปอย่างแท้จริง เอ๊ะ อะไร ไม่ อย่านะ ฟุบ อย่า เหมียวไม่อยากให้พ่อหายไปตลอดไป ไม่มีทางอื่นที่ฉันจะขัดกับประสงค์ของพระเจ้าได้ อย่างไรก็ตาม หากเราสามารถพบยาล้ำค่าที่สามารถฟื้นฟูจิตวิญญาณได้ หนูจะหามันมา พ่อต้องการยาอะไร หนูสามารถใช้พลังทั้งหมดของตระกูลหวงเพื่อรวบรวมมันมาได้ หากหนูยังหามันไม่ได้ หนูสามารถไปหาจักรพรรดินี หนูเชื่อว่าคลังสมบัติแห่งชาติของราชอาณาจักรต้องมีทุกสิ่งที่เราต้องการ มันน่าอายมาก ฉันไม่อยากให้เธอเจอปัญหามากมาย ติ๊ง ระบบตรวจพบโฮสต์ของเหวินจง กำลังคัดลอกข้อมูล มันไม่เป็นปัญหาสำหรับหนูเลย ตราบใดที่หนูยังสามารถพบพ่อของหนูได้ เสร็จสิ้น เริ่มการคัดลอกนายพลดวงดาราวิญญาณเหวินจง เพื่อเห็นแก่พ่อ มันไม่สำคัญหรอก แม้ว่าหนูจะสละความมั่งคั่งของตระกูลหวงทั้งหมดออกไปก็ตาม ติ๊ง การคัดลอก การคัดลอกนายพลดวงดาราวิญญาณเหวินจงเสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณนะเมียว โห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  ของแท้เลยเว้ย สุดในรุ่นของกลุ่มเมอร์แมนของเรา หญิงผู้แข็งแกร่งซึ่งเย็นชามาก ก่อนที่จะกลายเป็น เป็นนกน้อยผู้น่ารักในอ้อมแขนอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา ท่านเป็นแบบอย่างของคนรุ่นเราจริงๆ ที่จะสามารถนำร่างอันทรงพลังดังกล่าวมามาสู่ฮาเร็มของท่านได้ เอาล่ะ พ่อใช้พลังวิญญาณมากเกินไป พ่อต้องคืนร่างให้กับซ่งหยุนเซียงก่อน ฉันได้ส่งรายการยาที่ต้องการไปให้ซ่งหยุนเซียนแล้ว และเขาจะบอกเธอในภายหลัง เปลี่ยนรูปลักษณะใช้พลังวิญญาณเพื่อสร้างเอฟเฟกต์พิเศษเพื่อเพิ่มบรรยากาศ พอ พอ ว้าว เล่นได้ยิ่งใหญ่ สุดยอดแห่งกลุ่มเงือกของเราอย่างแท้จริง นายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิง และนายพลสตาร์โซเวินจงก็อยู่ในมือของฉันแล้ว มันใช้เวลานานมาก มันไม่ง่ายเลยจริงๆ สวัสดีผู้อาวุโสหวง ฉันบอกนายแล้วให้เรียกฉันว่าเหมียวก็พอ โอเค เหมียว เอิม ว้าว ท่านศักดิ์สิทธิ์แปลงร่างเป็นหนุ่มหล่อได้ในทันทีเลยหรอ ทักษะการจีบหญิงของผู้เป็นอมตะนั้นช่างพิเศษจริงๆ ดูเหมือนว่าการคาดเดาของฉันถูกต้อง ท่านศักดิ์สิทธิ์ของเรามีความเกี่ยวพันกับนิกายอมตะที่มอบเอาบิงรุ่นแรกให้กับอาณาจักรของเรา ไม่ ฉันต้องเคารพเขามากกว่านี้อีก ดูเหมือนว่าการคาดเดาของฉันถูกต้อง ท่านศักดิ์สิทธิ์ของเรามีความเกี่ยวพันกับนิกายอมตะที่มอบเอาบิงรุ่นแรกให้กับอาณาจักรของเรา ไม่ ฉันต้องเคารพเขามากกว่านี้อีก เธอต้องกลับไปที่อาณาจักรซีซุยใช่ไหม ฉันต้องกลับไปที่เมืองทะเลทรายเพื่อรับบางสิ่งบางอย่าง มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันติดต่อกันเถอะ ฉันจะส่งรายชื่อยาที่จำเป็นสำหรับใช้ยาวิญญาณเมื่อฉันกลับมา ตกลง อย่างไรก็ตาม นี่คือยันวิญญาณสีแดงของนาย ได้เลย เธอไม่ได้แปลกใจกับเครื่องจักรรุ่นต่อไปของอาณาจักรมีหลุน ดูเหมือนว่าอาณาจักรซีซุยอาจจะรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับข้อมูลนี้ ให้ฉันให้บางอย่างกับเธอ หืม มีอะไรอยู่ในนี้ ยาเพียงไม่กี่ขวด ยา นายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุด้วยงั้นหรอ เป็นเพียงยาระดับต่ำบางชนิดที่ใช้สำหรับเดินทาง ไม่ควรค่าแก่การกล่าวถึง โห สิ่งนั้นดูไม่สะดวกในการพกพามากนัก ให้ฉันจัดการให้เธอเอง เปิดใช้งานรูปแบบ สำหรับขั้นตอนสุดท้ายเหล่านี้ ให้แทนที่ด้วยรูปแบบการปิด และผลที่ได้ควรจะดียิ่งขึ้น ขออภัย ฉันได้เรียนรู้และใช้วิธีรูปแบบการปิดผนึกตามความเชี่ยวชาญของอาวุโสซีกงด้วย นี่ รหัสผ่านสำหรับปลดล็อกคือ หกแปดหก เด็กคนนี้สามารถใช้รูปแบบการปิดผนึกของพ่อได้อย่างชำนาญจริงๆ ความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ขอบคุณ นายระวังและจำไว้ว่าร่างกายของนายไม่ใช่แค่ของนายเองเท่านั้น ไม่ต้องกังวล ฉันมีเหตุผล หุย ร่างกายของท่านศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่ของท่านคนเดียว มันเป็นของเธอด้วยใช่ไหม ชิชิชิ ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าคำพูดที่ชัดเจนเช่นนี้จะมาจากปากของคนที่แข็งแกร่งและเย็นชาเช่นเธอ กำลังจะไป ตกลง ดูแลตัวเองด้วยและเดินทางอย่างปลอดภัย ฟุบ อ่า ขอโทษด้วย ผู้อาวุโสหวง ฉันจะชดเชยให้กับเธอ หากฉันมีโอกาสในอนาคต ยังไงซะ นี่เหมาะสำหรับนาย เอ๊ะ หยก อ่ะ ขอบคุณ นายท่านศักดิ์สิทธิ์ ฉันต้องกลับไปที่เมืองทะเลทรายอีกครั้งเพื่อรับบางสิ่งบางอย่าง แผนของนายคืออะไร โปรดอนุญาตให้ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้ติดตามท่านศักดิ์สิทธิ์ในการเดินทางครั้งนี้ ด้วยพลังของนายพลดวงดาราวิญญาณเอาบิง ฉันควรจะสามารถช่วยเหลือท่านศักดิ์สิทธิ์ของผมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฉันจะแอบเข้าไป จะดีที่สุดหากไม่มีการต่อสู้ ตกลง ถ้าอย่างนั้นก็รอจนถึงเวลากลางคืนแล้วค่อยแอบเข้าไปดู ไม่จำเป็น ฉันมีฉันมีเทคนิคแอบแฝงอยู่บ้าง การแอบเข้าไปในเวลากลางวันแสกๆ จะทำให้พวกมันไม่ทันระวังตัว นายท่าน นายท่านศักดิ์สิทธิ์ของฉัน ผู้ใต้บังคับบัญชา ชื่อหลานหลี่ฉันกลัวว่าเขาจะถูกตระกูลใหม่จับตัวไป โปรดช่วยเขาหน่อยได้ไหม ตกลง โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไป ไปเข้าจากเมืองทิศตรงข้ามกันเถอะ ไปกันเถอะ แล้วผู้ชายคนนี้ล่ะ ไปฝังเขาไว้ใต้ดินนี้ก่อนเถอะ ไปกันเถอะ ได้ครับ คุกของตระกูลใหม่ ลึกชั้นสาม นายพลได้ออกคำสั่งว่าอาชญากรเหล่านี้จะโจมตีคืนนี้ หยุดพักและรับประทานอาหารของนาย ในเวลากลางคืนเข้ารับตำแหน่งของนายและแจ้งเตือนอย่างเต็มที่ ครับท่าน ครับท่าน เราจำเป็นต้องย้ายทาสปีศาจที่ซื้อให้นายน้อยหรือไม่ ในกรณีนี้ที่ได้รับบาดเจ็บโดยอุบัติเหตุ นายน้อยอาจจะตำหนิเรา ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นในตอนนี้ คำสั่งทั่วไปของนายท่านจินเป็นสิ่งที่สำคัญในขณะนี้ ครับ